คุณสมบัติโสดาบันในยะที่สามพราหมณ์และคลืหบดีทั้งหลายเราจากแสดงธรรมปริยายอันควรน้อมเข้ามาในตนแก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงฟังธรรมปริยายนั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกกล่าวพราหมณ์และคลืหบดีทั้งหลายธรรมปริยายที่ควรน้อมเข้ามาในตนเป็นอย่างไรเล่าหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเราอยากเป็นอยู่ไม่อยากตายรักสุขเกลียดทุกข์ผู้ใดจะปรงเราผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายรักสุขเกลียดทุกข์เสียจ,จากชีวิตข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึง่งเราพึงปลงผู้อื่นผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายรักสุขเกลียดทุกข์เสียจ,จากชีวิต ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทำข้อนั้นได้อย่างไรอริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเอง ย่อมงดเว้นจากปานาติบาทด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่องดเว้นจากปานาติบาทด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นปานาติบาทด้วยกายะสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสาอย่างนี้ 2. พรามและคลืหะบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใด พึงถือเอาสิ่งของที่เรามีได้ให้ด้วยอาการขโมยข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบของเราอันหนึ่งเราพึงถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่นมีได้ให้ด้วยอาการขโมยข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่น ทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทำข้อนั้นได้อย่างไรอริยะสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากอธินาทานด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากอธินาทานด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากอธินาทานด้วยกายะสมาจารของอริยสาวกนั้น ย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้สามพรามและคลืหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใดพึงถึงความประพฤติผิดในภริยาของเราข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึ่งเราพึงถึงความประพฤติผิดในภริยาของผู้อื่นข้อนั้น ก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทาข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทําข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทําข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทำข้อนั Quiz ้นได้อย่างไรอริยสาวกนั <guidance> ้นพิจารณาเห็น <ißt> ดังนี้แล้วตนเอง ย่อมงดเว้นจากกาเมสุมิฉาจารด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากกาเมสุมิฉาจารด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากกาเมสุมิฉาจารด้วยกายะสมาจารของอริยะสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้สพรามและคลือหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยะสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผู้ใดพึงทำลายประโยชน์ของเราด้วยการกล่าวเท็จข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึ่งเราพึงทำลายประโยชน์ของผู้อื่นด้วยการกล่าวเท็จข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใด ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยธทำข้อนั้นได้อย่างไรอริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากมุสาวาทด,ด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากมุสาวาทด,ด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากมุสาวาทด,ด้วยวจีสมมาจารของอริยสาวกนั้น ย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้5พราหมณ์และคลืหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใดพึงยุยงให้เราแตกจากมิตรด้วยคำสอเสียดข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึ่งเราพึงยุยงผู้อื่นให้แตกจากมิตรด้วยคำสอเสียดข้อนั้น ก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม่ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม่ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทำข้อนั้นได้อย่างไรอริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเอง ย่อมงดเว้นจากปิสุนาวาจาด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้เว้นจากปิสุนาวาจาด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากปิสุนาวาจาด้วยวจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ 6. พรามและคลือหบ,บดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใด พึงพูดกับเราด้วยคำหยาบข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึ่งเราพึงพูดกับผู้อื่นด้วยคำหยาบข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา เราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทำข้อนั้นได้อย่างไรอริยะสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากพรุทสวาจาด้วยชักชวนผู้อื่นเพื่อให้งดเว้นจากพรุทสวาจาด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากพรุทสวาจาด้วยวจีสมมาจารของอริยะสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้ เพรามและคลือหบดีทั้งหลายอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าผู้ใดพึงพูดกับเราด้วยถ้อยคำเพอร์เจอร์ข้อนั้นไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอันหนึ่งเราพึงพูดกับผู้อื่นด้วยถ้อยคำเพอเจอร์ข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทำข้อใด ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราทําข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจแม้ของผู้อื่นทําข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราเราจะพึงประกอบผู้อื่นไว้ด้วยทําข้อนั้นได้อย่างไรอริยะสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนเองย่อมงดเว้นจากสัมผัสปลาปะด้วยชักชวนผู้อื่น เพื่อให้งดเว้นจากสัมผัสปลาปะด้วยกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการงดเว้นจากสัมผัสปลาปะด้วยวจีสมาจารของอริยสาวกนั้นย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนสามอย่างนี้อริยะสาวกนั้นประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หว่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสีคู่นับเรียงตัวได้แปบุรุษ นั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักษิณาทานเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีเป็นสงที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะเจ้ารักใคร่แล้ว เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่เป็นไทยจากตันหาเป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่รูปคลํำและเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิดังนี้พรามและคลือหบ,บดีทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกประกอบด้วยสัจธรรมเจ็ดประการนี้เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นหวังอยู่ ด้วยฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความหวังสี่ประการนี้พึงพยากรตนด้วยตนเองได้ว่าเรามีนรกกำเนิดเดรัจฉานวิสัยแห่งเปรตอบายทุขติวินิบาทสิ้นแล้วเราเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตัดสู้ในเบื้องหน้า